สวัสดีค่ะ สบายดี ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ อ่า กะคลิปคลิปนี้เนาะก็สิถือว่าเป็นคลิปที่ออกมาเตือนภัย อ่า คนลาวเนาะที่เขามาอยู่ในไทย หรือว่าคนไทยเองเนาะที่ว่ายังบ่ทันรู้เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เตือนเด้อแก้วก็บ่ได้สรุปว่าไผเป็นผู้ถูกไผเป็นผู้ผิดเนาะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เจอมากับโตถือว่าเป็นเด็กน้อยในห้านเนาะเด็กน้อยอายุสิบแปด สิบเก้านี่แหละเพิ่นมาอยู่ใหม่ๆเนาะและเพิ่นเจอกับโตเนาะก็คือแบบว่าผิดที่เพิ่นเองคือกันแน่แล้วก็ผิดแบบสิว่าเขาผิดก็บ่แม่นเนาะก็คือมันเป็นอาชีพของเขาก็คือเรื่องมิจฉาชีพหรือว่าการสั่งโทรศัพท์ทางออนไลน์เนาะหรือว่าอ่าเด็กน้อยอยู่ในห้านก็สิเล่าก่อนเนาะพี่น้องสิเล่าไปเลยแล้วให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าเคยเจอแบบนี้บ่อ่าเป็นนำเฮาเองแน่แล้วก็เป็นนำเขานำบ่หรือว่าจั่งใดอันนี้ก็อิงตามเหตุการณ์ที่แก้วได้อยู่กับน้องเนาะแล้วก็ได้เห็นเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์เนาะแล้วก็สิมาเล่าถือว่าเป็นการเตือนภัยคนลาวเฮานำกันหรือว่าคนไทยทุกๆคนเนาะสิเว้าให้ฟังจั่งซี้ซะเนาะพี่น้องก็สิขอเล่าแต่กกแต่เค้าเนาะก็คือน้องหั้นมาทำงานเนาะก็คือได้หลายเดือนเติบเนาะอ่ากะแล้วบัดนี้น้องหั้นอยากได้โทรศัพท์เนาะบัดนี้ก็ไปเบิ่งเห็นเขาไลฟ์สดก็คือแบบความอยากได้มันก็ต้องมีในคนเฮาทั่วๆไปอยู่แล้วเนาะพี่น้องก็คือน้องหั้นอยากได้โทรศัพท์ iPhone เอาส่ำสิบเอ็ด Pro Max ก็ได้สิบ สิบห้าหยังก็ได้ประมาณนี้แหละเออคือความหวังของน้องคือแบบอยากได้กล้องงามๆมาถ่ายรูปถ่ายนั้นถ่ายนี้ตามประสาวัยรุ่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะแล้วบัดนี้เลื่อนต่อๆหั้นนะเลื่อนไปทางใดทางใดก็เห็นอันแบบว่าเขาไลฟ์สดขายหั้นนะบัดนี้น้องหั้นก็สิฮอดจุดเลยเด้พี่น้อง <laughs> น้องก็แบบว่าอยากได้แรงก็เลยแบบเอื้อยข้อยอยากได้เขาข้อยเบิ่งในไลน์เบิ่งในไลฟ์สดอันนี้ก็คือแบบเขาบอกว่าอ่าให้ข้อยพิมพ์นั้นพิมพ์นี้อ่าก็ลองแบบเอิ้นง่ายคือ F หั้นแหละเนาะพิมพ์สิบ่เอ่ยชื่อช่องหรือชื่อร้านหยังคักแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่าพิมพ์มันจั่งซั้นจั่งซี้แหละสิระบบเขาสิดูถ้าดูติดของไผก็ผู้นั้นสิได้รับรางวัลว่าซั้นเสียแค่เก้าร้อยบาทได้สิบเอ็ด Pro Max มือสองว่าซั้นแหละเออหรือว่ามือหนึ่งอ่ะมีหลายเหตุการณ์หรือว่าอันนี้เนาะก็บ่รู้ว่าน้องฟังตั้งแต่ต้นคลิปน่ะบ่เข้าใจบ่หรือว่าฟังเขาอธิบายบ่เข้าใจหรือว่าเฮาอยากได้แล้วเฮาคิดไปเองหลายก่อนกันอันนี้ก็บ่ทันตัดสินใจเนาะเดี๋ยวสิไปฟังตอนท้ายเนาะทุกคนนั่นแหละน้องก็ตัดสินใจสั่งเนาะสั่ง F อันนี้ติดติดของน้องว่าเก้าร้อยว่าเออเก็บเงินไปทางไหนบ่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นบัดพอมาฮอดเนาะพี่น้องสามมื้อผ่านไปพอมาฮอดบ่แม่น iPhone เนาะก็คือ น้องก็ตกใจแต่ว่าโชคดีที่แก้วอยู่นำเนาะ คือแก้วบอกว่านางเจ้าอย่าทันจ่ายเงินเด้ออ่าแกะเบิ่งก่อนย่านว่ามิจฉาชีพย่านว่าเขาหลอกลวงบางเทื่อหั้นเฮาก็ฟังเขาบ่ชัดบางเทื่อเขาบอกว่าสิทธิ์ส่วนลุ้นเนาะบางเทื่อจั่งซี้นะพี่น้องเขาบอกว่าสั่งอันนี้หนึ่งอันได้รับสิทธิ์ส่วนลุ้นนั่นลุ้นนี่จั่งซี้นะแค่สิทธิ์ส่วนลุ้นคำว่าลุ้นก็คือยังบ่ทันได้เฮาต้องลุ้นว่าสิแม่นของเฮาบ่แบบซี้นะพี่น้องน้องก็บ่เข้าใจเนาะบัดนี้ก็พากันมาแกะบ่แม่นอันนั้นซ้ำพี่น้องบ่แม่นโทรศัพท์ซ้ำเป็นขาตั้งกล้องแบบแบบใดเนาะขาตั้งกล้องน้อยๆแบบแบบกลมๆหั้นนะพี่น้องแบบดึงขึ้นดึงลงกลมๆน้อยๆบัดนี้ก็เลยเอ่อถามคนขนส่งว่าอ้ายตีกลับได้บ่เขาเจ้าว่าตีกลับได้ค่ะบ่เป็นหยังช่วงเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพหลายเลาว่าอืมเบิ่งคักๆก่อนสิสั่งหยังเลาก็ตักเตือนมาเนาะอ้ายเลาก็โอ้ใจดีเฮาก็ตีกลับเนาะพี่น้องก็นั่นล่ะอยากเตือนเนาะพี่น้องคนลาวเฮานำกันที่มาอยู่ใหม่บางเทื่อบ่ทันได้รู้หยังแจ้งคักแน่เนาะก็คือแบบเฮาต้องฟังดีๆเนาะเวลาเขาไลฟ์สดขายเครื่องนั่นนี่เนาะก็คืออันนี้ก็สิพลาดทางน้องที่น้องแบบว่าฟังบ่คักเนาะทุกคนก็นั่นล่ะฟังบ่คักว่าเขาเว้าว่าถ้าว่าสั่งของในห้างเขาสิ่งใดสิ่งหนึ่งน่ะสิได้รับลุ้นสิได้รับรางวัลลุ้นหรือว่าสิได้รับสิทธิ์ส่วนลุ้นนะคะทุกคนสิทธิ์ส่วนลุ้น ไอโฟน ลุ้นนั่นลุ้นนี่นะทุกคนแต่ว่ามันบ่ได้ได้เนาะเขาแค่อ่าเป็นการตลาดของเขาหั้นแหละเออเฮ็ดให้เราแบบมีความอยากได้แล้วก็อยากซื้ออยากสั่งบัดนี้แหละก็ว่าให้ F บัดนี้ก็อธิบายให้น้องฟังให้เข้าใจบ่ให้น้องโทษคนร้านนี้หยังและอีกอย่างเราก็บ่ได้เสียเงินหยังเราก็ตีกลับเราบ่ทันได้จ่ายจั่งซี้นะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์คติเตือนใจของพวกเราเนาะก็คือว่าอยากได้หยังก็ถ้าของมันได้มาฟรีๆได้มาง่ายๆนี่มันก็สิบ่แม่นของดีเนาะทุกคนนั่นล่ะได้มาฟรีได้มาง่ายก็คือต้องมันบ่แม่นของแพงหรือสิว่าจั่งใดวะของที่มันแพงและมันได้มาง่ายๆได้มาฟรีๆราคาถูกๆค่ะมันบ่ค่อยดีเนาะทุกคนเราบ่รู้ว่ามันสิแม่นแม่นแท้หรือว่าแม่นก๊อปเนาะนะถ้าว่าของดีของแพงเขาคือสิมาแจกฟรีคือสิมาขายให้เราถูกๆเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้เหมารวมเนาะบางเทื่อเขาสิจัดโปรก็มีแบบว่าบางกลุ่มบางร้านบางนั้นบางนี้เขาแบบโดนๆเทื่อจัดโปรอ่ะอันนี้ก็ก็แม่นความเขาก็มีเนาะแต่ว่าทางออนไลน์นี่เราต้องระมัดระวังทางที่ดีให้เบิ่งคักๆเนาะพี่น้องอ่ะแก้วเวลาสิสั่งหยังหั้นแก้วเบิ่งรีวิวเบิ่งรีวิวเบิ่งเขาให้คะแนนจักดาวแล้วก็เบิ่งทุกอย่างเนาะทุกคนทุกคนแบบเขาขายจำนวนขายร้านนี้ขายหลายบ่ หนึ่งพัน ชิ้นขึ้นไปนี่เฮาเฮาก็สั่งหั้นนะพี่น้องคันว่าห้าหกชิ้นนี่เฮาก็บ่น่าเชื่อถือแล้วเด้แม่นบ่เฮาก็บ่กล้าหั้นนะพี่น้องคนคือสั่งน้อยแท้อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องนั่นล่ะก็อยากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะที่เป็นคนงานลาวหรือว่าคนไทยหรือว่าไผก็แล้วแต่เนาะก็แบบว่า อ่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะเฮาก็แบบว่าอยากเอาออกมาเตือนทุกคนเนาะว่าการที่เฮาซื้อของในออนไลน์ว่าซั่นซะให้ระมัดระวังกันหลายๆขึ้นเนาะคนไทยคนลาวเบิดทุกๆที่เนาะมิจฉาชีพนี่มีทุกประเทศเนาะพี่น้องบ่แม่นแต่ประเทศไทยแล้วก็บ่แม่นแต่ประเทศลาวมีเบิด พม่ากัมพูชาอ่ามีเบิดทุกแห่งทุกหนจีนเนาะมีเบิดมิจฉาชีพได้ทุกคนนะคือมีคนลาวทางลาวก็มีมิจฉาชีพเนาะก็คือนั่นล่ะเหตุการณ์ที่เฮาเจอก็คือเป็นคติเตือนใจพี่น้องทุกๆท่านเนาะคนลาวคนไทยแรงงานคือซุมเฮาเนาะมาเฮ็ดงานแล้วก็อ่าแบบว่าก็คือว่าได้บ่ค่อยได้ไปไสเนาะสั่งเครื่องสั่งของทางโทรศัพท์นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยก็ตักเตือนกันเนาะก็นั่นแหละพี่น้องคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังซื่อๆเนาะพี่น้องคือว่าตักเตือนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่ติดตามในสองแก้วมื้อนี้ก็พร้อมอาบน้ำแล้วกำลังว่าสินอนบรรยากาศอ่าสีหน้าสีตาก็สิ <laughs> บ่สดใสปานใดเพราะว่าช่วงนี้อยู่ทางโคราชเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนเนาะพี่น้องบรรยากาศเปลี่ยนแปลงดูก็เลยเฮ็ดให้อ่าแก้วบ่สบายเนาะพี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดคลิปไปหลายมื้อเติบเลยแหละพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะ <laughs> เป็นจังได๋ก็อย่าทันลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าคลิปนี้เว้าผิดเว้าพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะก็คือด้วยความฮักเคารพฮักแพงหมู่เพื่อนทุกๆท่านเนาะก็คือคนลาวส่วนหลายคนลาวที่แบบว่าบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่มาซี้นะแบบมาทำงานที่ประเทศไทยแต่คนไทยก็ใจดีเด้พี่น้องรับมาเฮ็ดงานมาทำงานแต่ว่าเรื่องเฮาอ่าเรื่องมิจฉาสองมิจฉาชีพอันนี้เฮาต้องดูแลตัวเองเฮาอีกเพราะมันเป็นเรื่องแบบที่เจ้านายเพิ่นดูแลบ่ทั่วถึงเฮาเล่นโทรศัพท์อยู่แต่เฮาเฮาลักสั่งแต่เฮาจั่งซี้เลาบ่ฮู้นำเฮาถูกเขาตั๋วหาสิว่าเจ้านายเฒ่าแก่คือเบิ่งบ่ดีบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮาต้องรักษาตัวเองเฮาให้ดีดูแลตัวเองก็คือสิ่งสำคัญมีสติให้หลายๆเบิ่งให้คักๆเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่มีไผดอกบ่ผิดพลาดก็ผิดพลาดนั่นแหละแต่ว่าเอาเรื่องผิดพลาดมาเป็นบทเรียนเนาะพี่น้องเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อสบายดีสวัสดีค่ะ